วันนี้ผมมีเลนส์ของเมาส์ Leica M อยู่ สาม ตัวนะครับ ที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรับชมกัน ตัวแรกเลยก็จะเป็น Light Lens Lab แปด อี สามสิบห้า เอฟ สอง อันนี้คือแบบโคตรชอบเลยนะครับ ภาพที่ได้จะเป็น contrast จะค่อนข้างต่ำสีสันออกค่อนข้างจะเทาๆ ออกไปทางเขียวๆ ละมุนละมุนนะครับ ซึ่งแบบชอบมาก เจ้าเลนส์ตัวนี้มันก๊อปเลนส์ แปด อี ของทาง Summicron ของ Leica มา ส่วนเลนส์ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นตัว ที ที Artisan ยี่สิบแปด มิล เอฟ ห้าจุดหก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จุ่มจิ๋มน่ารักนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ประจำ ส่วนตัวถัดไปเอ่อ Voigtlander เจ็ดสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดห้า bokeh เขาจะแบบนุ่มใหญ่นะฮะ แล้วก็ได้ f ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ คือแบบถ่าย portrait เนี่ยสวยมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะเอามาเมาส์กับเจ้ากล้อง LUMIX เอส ไฟว์ Mark ทู นะฮะ เมื่อเมาส์ติดกับกล้อง LUMIX เอส ไฟว์ Mark ทู นะฮะ หน้าตามันจะเป็นยังไง สวยหรือไม่สวย เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับ อย่างตอนนี้ผมเมาส์ติดกับเลนส์ที่ผมใช้ประจำเลยก็คือ ยี่สิบสี่ มิล เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด อันนี้จะเป็นของ Sigma ตัวเวอร์ชันสองนะฮะ ซึ่งเป็นเลนส์ที่เพิ่งออกใหม่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เมื่อเมาส์กับเลนส์ Leica แต่ละตัวแล้วจะเป็นยังไงบ้าง ขั้นแรกเราก็ถอด body ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเจ้า แปด อี ตัว Adapter ที่ผมใช้งานเนี่ยจะเป็นของแบรนด์ Plasism นะครับ แต่ผมออกเสียงไม่ผิดนะฮะ อันนี้จะเป็น Adapter close focus ได้ด้วยนะครับ ราคามันก็จะแพงกว่าที่เป็น Adapter ปกติ ตอนนี้ผมเมาส์ติดกับ Adapter เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็หาจุดสีแดงให้มันตรงกันนะครับ การเมาส์เมาส์ไม่ยาก Adapter มันค่อนข้างจะแข็งแรงแน่นหนานะ ดีกว่า Adapter ที่เป็นแบรนด์ทั่วไปเยอะมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ LUMIX เอส ไฟว์ Mark ทู เมื่อเมาส์ติดกับ Light Lens Lab ตัว แปด อี สามสิบห้า มิล เอฟ สอง นะฮะ ตัวนี้คือเป็นเลนส์ตัวเดียวที่สามารถติด body กล้องแล้วก็เอาไปเที่ยวไหนก็ได้สำหรับผมนะครับ เป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่ตัวจบนะฮะ นี่เห็นไหมหล่อไหม หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ วิธีการถอดนะฮะ ก็ง่ายๆ ถ้าเราต้องการปลดทั้งพวง Adapter นะครับ แล้วก็ตัวเลนส์ให้กดปุ่มอันนี้ แล้วก็หมุนออก แต่ถ้าเราต้องการปลดแค่ตัวเลนส์ออกนะครับ มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากด กดปึ้งแล้วก็หมุนนะครับ หมุนปุ๊บอ่ามันก็จะออกมาแล้วนะ ตอนนี้ตัว Adapter ก็จะติดอยู่กับเมาส์กล้อง เดี๋ยวก็มาใส่เลนส์ตัวนี้ก่อนเลย Voigtlander เจ็ดสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดห้า มาเมาส์ติดก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวผมปรับ F ไปที่ เอฟ หนึ่งจุดห้า เห็นไหมรูรับแสงก็จะกว้างนี่เลย อ่าถ้าปรับมาที่ เอฟ สิบหก นะครับ อ่า ก็จะแคบนิดเดียว นี่สวยไหม อันนี้หน้าตาเมื่อติดกับเจ้ากล้อง LUMIX เอส ไฟว์ Mark ทู หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ อันนี้ให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ เลนส์พวกนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ บางตัวผมรีวิวไปเรียบร้อยแล้ว character ของเขาเนี่ย contrast ค่อนข้างจะประมาณนึงเลยแหละ bokeh เนี่ยดวงใหญ่มากนะฮะ bokeh สวยละมุน เออแล้วก็สีสันค่อนข้างจะแน่น ถ้าเทียบกับเจ้าตัว สามสิบห้ามิล เอฟ สอง ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยคือ contrast มันบางๆอ่อนๆ โทนสีจะออกไปทางแบบนุ่มละมุนนะครับ โดย character ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเจ้า แปด อี ตัวนี้มากกว่า ส่วน Voigtlander เจ็ดสิบห้ามิลตัวนี้คือถ่ายคนคือถ่ายไงก็สวย ผมมีเทคนิคอย่างหนึ่งในการเปลี่ยนเลนส์ก็คือผมมักจะเปิดฝาเลนส์ที่จะเปลี่ยนเนี่ยทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเลนส์ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ที ที Artisan ยี่สิบแปดมิล ห้าจุดหก วิธีการเปลี่ยนเลนส์ก็กดตรงนี้ปึ้ง แล้วก็เราก็หมุนเอาฝาปิดมาปิดไว้ก่อน เอาเลนส์นะครับมาเมาส์กับกล้อง จุดแดงกับจุดแดงอยู่ตรงนี้ ตรงกันแล้วเราก็หมุน กิ๊กเมื่อดังกิ๊กแสดงว่ามันเข้าละ อ่านี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้า ที ที Artisan ยี่สิบแปดมิล ห้าจุดหก เมื่อเมาส์ติดกับกล้อง LUMIX เอส ไฟว์ Mark ทู ถามว่ามันหล่อไหม โดย body ของ LUMIX เอส ไฟว์ Mark ทู เนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้หล่ออยู่แล้ว มันน่าจะเหมาะกับพวกเลนส์ auto focus มากกว่า นี่สภาพก็จะเป็นประมาณนี้ แต่มองจากมุมบนนี่ผมว่ามันหล่อนะ มันสวยอยู่ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิป การเมาส์เลนส์ที่เป็นเลนส์เมาส์ M ติดกับกล้อง LUMIX เอส ไฟว์ Mark ทู เพื่อนๆถูกใจกันไหมครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ